สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พบกับเซลล์เกตนะคะ วันนี้เซลล์เกตจะมารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ เป็นรถ TOYOTA VIGO นะคะ Double Cab 2.5e เprerunner คันนี้รถปี 2010 นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ แล้วก็ยางนะคะ ยางใหม่นะคะ ขอบ 18 นะคะ คันนี้ต้องบอกว่ารถสวยรถเดิมแล้วก็ใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าเปรียบกับปีรถแล้วก็รถสภาพค่อนข้างดีนะคะ นี่ค่ะ รอบคันนะคะ มีแค่รอยขูดขีดนิดหน่อยเองนะคะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นสภาพนะคะ ภายนอกนะคะ ที่ทางร้านมีการ รับประกันคุณภาพ ของตัวเครื่องเกียร์ให้นะคะ 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเลยนะคะ แล้วก็สภาพภายนอกนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่หาอยู่รุ่นนี้หายากด้วยนะคะ ค่อนข้างหายากแล้วเป็นรุ่นที่คนหาค่อนข้างเยอะนะคะ นานๆจะมีเข้ามาด้วยนะคะที่ร้าน เครื่อง 2,500 นะคะ ตัว e p r u n n e r นะคะ สภาพยางใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์มาตรฐานนะคะบล็อกแม่แรงยางอะไหล่นะคะ ทางร้านขึ้นให้ครบเลยกันชนท้ายนะคะ กระบะไลเนอร์นะคะ ใช้งานอีกยาวๆ แล้วก็มีผ้าใบคลุมหลังกระบะให้ด้วยนะคะ ใครที่หารถราคา เบาๆนะคะ แต่เป็นรถครอบครัวนั่งได้เยอะบรรทุกได้นะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้มากเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ขายเพียง 368,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคาแค่ 368,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ ไฟหน้านะคะยังใสๆขาวๆอยู่นะคะ ถึงรถปีจะไม่ค่อยสูงนะคะ แต่ว่าสภาพบอกเลยว่าไม่ต่างจากรถปีใหม่ๆที่ขายอยู่ในร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่าข้างนอกสวยแล้วภายในจะดูเก่าดูโทรมไหมนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตามสภาพเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับภายในรถคันนี้นะคะ ข้างในจะเป็นสีเบจหรือว่าสีทูโทน2สีตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องเล่นเสียงนะคะ จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วมาให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็สภาพภายในนะคะ ค่อนข้างจะสะอาดแล้วก็ใหม่นะคะ เบาะนะคะไม่มีแทบจะไม่มีรอยย่นรอยอะไรเลยนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมรักษาค่อนข้างดีมากนะคะ นี่ค่ะ ตัวคอนโซลนะคะ ตัวคอนโซล ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ก็ รอยถลอกปอกเปิดแทบจะไม่มองไม่เห็นมองไม่มีเลยอ่ะพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ไปดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่ารถวีโก้นะคะสำหรับรถวีโก้4ประตูนะคะ เบาะภายหลังนะคะ ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็นั่งสบายนะคะ ในการโดยสารทางไกลนะคะ นั่งถือว่านั่งโอเคเลยแหละ เพราะว่าสามารถ คนที่โดยสารไปนะคะ ก็จะรู้สึกว่าไม่อึดอัดอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะกว้างมากจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ แล้วก็เลือกรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณภาพรถ การรับประกันรถนะคะ แล้วก็ราคารถนะคะ ต้องบอกเลยว่าซื้อกับเราไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าทางร้านเรานะคะ เปิดมานานมากกว่า 30 ปี รถทุกคันเรามีการรับประกันตัวเครื่องเกียร์ แล้วก็ รถเดิมสวยไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ซื้อไปแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้เคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะ เอากลับเข้ามาคืนที่ร้านเลยนะคะ แล้วก็เรายินดีรับคืนแถมค่าเสียเวลาให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูดอกยางกันบ้าง ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ออกไปคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็คือใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดเครื่องยนต์สักครู่ค่ะ ตัวภายนอกนะคะ ถือว่าสวยแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ย้อมแมวนะคะ ไม่ได้ขายแค่สภาพภายนอก หรือว่าความสวยความงามเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราเน้นคุณภาพของรถด้วยนะคะ รถที่เราเอามาขายทุกคันนะคะ เราเน้นการใช้งานจริงที่ค่อนข้างยาวนานนะคะ เน้นเครื่องเดิมเครื่องสวยไม่มีเยิ้มนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมใดๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถปีต่ำแต่ว่าเราก็เน้นคุณภาพคัดสรรให้ลูกค้าทุกคันนะคะ นี่ค่ะ มีการรับประกันตัวเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ ซื้อแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2005 ตามที่แจ้งไป ตามรุ่นเลยนะคะ 2.5 E PRERUNNER ปี 2010 นะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลเกตได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0858392934 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็คุยรายละเอียดกันได้นะคะ ดูรอบคันอีกนิดนึงค่ะ เน้นย้ำอีกทีนะคะ คันนี้ TOYOTA VIGO DOUBLECAB นะคะ 2.5 E PRERUNNER ปี 2010 นะคะ ขายถูกมากนะคะ 368,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลเกตต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ